ห่างกันสิบสี่ปีครับแม่จะไหวหรือเปล่า โดนเป็นร่วงครับหมัดแบบนี้เอาครับจับแล้วเกี่ยวจะดึงถอยหลังจิ้มครับ โอ้โหโดนขวาทิ่มอ่าครับนักมวยนี่พอประทะกันไปนี่รู้ครับ
ฉวัดเฉวียนบริเวณลูกตาครับอ้าวแล้วครับมาแล้วครับหมัดซ้ายของพนมครับต่อยได้ลุ้นเลยครับแบบนี้ จริงๆครับ อ้าวโอ้โหโดนหมัดขวามีสุดครับต้องตามเร็วๆเลยครับพนม
กระเด็นนะครับ
นี่แหละครับที่ภาษามวยเขาบอกว่าใช้ความสดบทความเก่าเลยครับ เรื่องของร่างกาย ยูริแน่นอนครับแข็งแกร่งจริงๆ
แม่ใส่สุดเหมือนกันครับพนม
โอ้โหดูครับรับแบบไม่สะทกสะท้านเลยครับยูริโต้แข้งขวามา แค่พยายามจะเล่นได้โอ้โหดูนี่ครับ โอ้โหจิ้มลำตัวครับโดนไปนี่ โอ้โหแต่ยูรินี่แกลุยแหลกจริงๆครับอาศัยสภาพร่างกายอาศัยเรี่ยวแรง กะจะบดให้
อ่ะสามสิบสี่แล้วนะครับได้ขนาดนี้ต้องบอกว่ายังเจ๋งยังแจ๋วแล้วครับสภาพของพนม
เดินเร็วแล้วครับพยายามจะบี้วงในครับยูริโซอาเลส ตียวบไม่ยวบยุบไม่ยุบเบียดเดินหานักมวยนักมวยรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับ เกี่ยวไว้โอ้โห
โอ้โห ซ้ายไปไม่สะเทือนครับขวามานี่แม่ ร้าวไปทั้งร่างเลยครับ ฮุกซ้ายสวยครับช็อตนี้ โอ้โหดู
เบียดเดินหานักมวยนักมวยรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับ เกี่ยวไว้โอ้โห
โอ้โห ซ้ายไปไม่สะเทือนครับขวามานี่แม่ ร้าวไปทั้งร่างเลยครับ โอ้
โอ้โหตัดลำตัว นี่ครับลูกโตมาเป็นชุดเหมือนกันครับพนม เป็นยูริโซอาเรสนะครับ อาศัยสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าครับเอาชนะคะแนนพนมท็อปคิง boxing ไปได้